เวลารถที่น้ำท่วมถนนเราจะขับผ่านไปได้ไหมนะฮะควรทำอย่างไรถึงจะถูกวิธีนะฮะโอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมขังถนนเนี่ยรถเราจะฝ่าน้ำไปได้ไหมและถ้าเกิดฝ่าไปได้เราต้องฝ่ายังไงให้รถของเราปลอดภัย ข้อที่1นะฮะหลังจากที่เราขับรถไปแล้วเราเจอน้ำท่วมขังเนี่ยเราต้องสังเกตก่อนมันท่วมลึกไปหรือเปล่านะดูจากต้นไม้กำแพงข้างทางหรือถ้าเกิดมันมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านก็แสดงมันไปได้นะแต่ตามทฤษฎีมันจะมีอย่างนี้รถเก๋งอย่าขับฝ่าน้ำลึกเกิน25เมตรรถกระบะอย่าขับฝ่าน้ำลึกเกิน 40-50 เมตรนะแต่เอาตรงๆดูบรรยากาศถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านรถคนอื่นเขาขับผ่านแล้วก็ไปเลยนะฮะแต่เราอย่าไปแนวหน้านะครับเดี๋ยวจมน้ำเอานะฮะ ข้อ2หลังจากที่เราประเมินสถานการณ์แล้วเราจะฝ่าไปเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรทำคือปิดแอร์นะครับปิดแอร์ขับฝ่าถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยแล้วแอร์มันทำงานถึงรอบที่ใบพัดแอร์มันหมุนเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้าเครื่องยนต์เราเลยนะปิดแอร์อย่าลืมไม่งั้นเครื่องพังนะครับที่สำคัญ และอย่างที่3นะครับหลังจากอย่างแรกประเมินสถานการณ์อย่างที่2ปิดแอร์อย่างที่3กรุณาใช้เกียร์ต่ำนะฮะถ้าเกิดเป็นรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยใช้เกียร์1เกียร์2ถ้าเกิดเป็นรถเกียร์ออโต้ใช้เกียร์ L ใช้เกียร์ต่ำเราต้องใช้เกียร์ต่ำค่อยๆขับไปเพื่อไม่ให้น้ำมันเป็นคลื่นนะครับสูงไปกระทบกับรถคันอื่นนะฮะหรือไปกระทบกับกำแพงบ้านของคนอื่นนะครับค่อยๆไปใช้เกียร์ต่ำปิดแอร์แค่นี้รถของท่านก็จะปลอดภัยนะแต่มันก็จะมีกรณีสมมุติขับไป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 รถดับระหว่างทางยังไม่พ้นน้ำเลยรถดับทำยังไงอ่ะโอ้ยสตาร์ทรถแล้วขับต่อเลยดีกว่าไหมอย่าสตาร์ทจอดทิ้งไว้เลยหารถมาลากรถสตาร์ทตอนที่น้ำท่วมอยู่อ่ะเวลาเราสตาร์ทอ่ะท่อไอเสียมันอาจจะดูดน้ำเข้าเครื่องยนต์เราไปได้นะครับพังอีกนะฮะโอเคนะครับที่สำคัญเลยนะฮะประเมินสถานการณ์นะฮะดูสถานการณ์ถ้าเกิดมันท่วมไม่หนักก็ดับแอร์ลุยน้ำไปยังไงรถของท่านก็รอดนะฮะแต่ถ้ารถของท่านไปดับกลางทางอย่าสตาร์ทนะครับเดี๋ยวรถพัง เนี่ยนะครับเป็นวิธีการเอาตัวรอดนะฮะจากรถน้ำท่วมสำหรับผู้ขับขี่รถใหม่นะฮะที่ยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ความรู้แล้วว่ารถน้ำท่วมเวลารถที่น้ำท่วมถนนเราจะขับผ่านไปได้ไหมนะฮะควรทำอย่างไรถึงจะถูกวิธีนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้เรื่องรถน้ำท่วมผมตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งนะฮะและเช่นเดิมคอมเมนต์ใต้คลิปอยากรู้อะไรเราจะหาความรู้มาให้ท่านเลยนะครับสวัสดีครับ